สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสุขุทุกคนครับผม เดี๋ยวเฮาว่าสิมาเบิ่งผักเนาะครับว่า มีแมลงมากัดกินยามมื้อคืนบ่เนาะครับ นี่ครับ มื้อนี้เฮาลองหาเบิ่งเนาะครับ ว่าสิพ้อบ่ พอฮอดยามมื้อเช้านี่ พ้อตั้งแต่ใบสอยเนาะครับผม มื้อนี้เราก็เลย ลองมาหาเบิ่งเนาะครับ ว่าสิเจอบ่ เจอบ่เนาะครับเนี่ย ทางนี้ก็ยังบ่มีครับ ด้านในเป็นจั่งใดเนาะครับ ทางนี้มีบ่ ยามมื้อคืนนี่ มีบ่ครับสิมีแมลงบ่ บ่เจอครับเดี๋ยวเราไปหาอยู่ด้านในครับ เดี๋ยวหาอยู่ด้านใน มีบ่ครับ แมลงมากินยามมื้อคืนเนาะครับ หาเบิ่งจักหน่อยก่อนครับ บ่มีเนาะครับทางนี้ก็บ่มี ผมก็ว่าอยู่ พอฮอดยามมื้อเช้านี่ พ้อตั้งแต่ใบสอยเนาะครับ มื้อนี้เลิกงานตะเว็นบัดนี้ก็เลยมา จอบเบิ่งเนาะครับ จอบเบิ่งใกล้ๆจ่อๆนี่แหละครับ ว่าสิพ้อบ่ แต่ตอนนี้ก็ยัง ยังเงียบอยู่ครับ ยังบ่ทันเห็นจักโต นี่เนาะครับว่าสิมีแมลงบ่ ทางนี้เป็น ผักบุ้งปลูกใหม่ของเฮานะครับ นี่ครับ เบิ่งว่าสิมีบ่ ปลูกไว้อ้อมต้นเลยครับ อ้อมโคนต้นกล้วยของเฮาเลยครับ ทางนี้บ่มีครับ เดี๋ยวเฮามาพีเบิ่งดีๆก่อน ว่าสิมีบ่ ก็ยังบ่ทันมีครับเพื่อนๆ ดีอยู่ครับที่ยังบ่มี ก็ยังดีอยู่ครับมื้อนี้เฮามาจอบเบิ่ง ดีที่บ่มีเนาะครับ ลักจอบเบิ่งจักหน่อยเนาะครับ หาลางมื้อ พอเฮาตื่นมาหดผัก ยามมื้อเช้าเนาะครับ พ้อผัก ใบสอย บัดนี้เลยมาจอบเบิ่ง ว่าสิพ้อบ่ ว่าสิมีบ่ทางนี้ ทางนี้ก็เป็น ผักบุ้งเฮาเนาะครับ ว่าสิมีบ่ ผักกาดกระจอนครับทางนี้ จอบเบิ่งแมลงเนาะครับ ว่าสิมีมากินผักเฮาบ่ บ่มีเนาะครับบ่มี ดีอยู่ครับที่บ่มี ยังดีอยู่เนาะครับ ที่ยังบ่มี ก็ มื้อนี้เนาะครับก็เลยมา จอบเบิ่ง ว่าสิมีแมงมากินผักเฮาบ่ เลิกงานไวครับมื้อนี้ เลิกงานไวบัดนี้ก็เลย ย่างรอเบิ่งจักหน่อยนะครับ ทางนี้ก็บ่มีเดี๋ยวเฮา แวะ แวะไปเบิ่งข้างทางนี้ก่อนครับ ว่าสิมีบ่ ข้างทางนี้สิมีบ่ครับ ทางนี้สิมีบ่ แมลงยังไม่เจอครับ นี่ครับผม หาบ่เจอคือกันเนาะครับทางนี้ หรือว่าเขายังบ่ทันมาเนาะครับ ปกติแล้วเขาสิมาแล้วเด้ครับ หกโมง ทุ่มหนึ่งนี่เราสิเห็นแมลงเลยเด้ครับ แต่มื้อนี้นี่ ยังบ่ทันเห็นเนาะครับมื้อนี้ ยังบ่ทันเห็นก็ถือว่า ดีอยู่ครับ มื้อนี้ ลองมาจอบเบิ่งเนาะครับ ว่าสิมีแมลงบ่ ย่างหาเบิ่งแล้วนะครับ ก็บ่เห็น มื้อนี้เงียบอีหลีครับ แม้แต่เขามานำ แสงไฟของเฮานี่เนาะ เขามาจั่งซี้ก็บ่เห็นเขาบินเนาะครับ เพราะว่าอยู่กับแสงไฟ ปกติแล้วเนาะครับ ก็สิพ้อ แต่เบิ่งท่าทางแล้วมื้อนี้ น่าจะบ่มีครับ เพราะว่าลักษณะเนาะครับ หกโมง ทุ่มหนึ่งนี่น่าจะมาแล้วครับ แต่มื้อนี้บ่มีเลยครับ แมงก็บ่มีตอม หนาวบ่ครับ หรือว่าเขาหนาวเนาะครับ บ่กล้าออกมา ว่าสิมาจอบเบิ่งจักหน่อย หรือว่าอากาศเย็นเนาะครับ เขาบ่กล้าออกมานี่ แต่ก็ถือว่าเป็นผลดีเนาะครับมื้อนี้ ที่บ่มีแมลงเข้ามา แต่ถ้าหากมีเข้ามานี่ก็ นี่แล้วครับมาหากินใบของเฮานี่ครับ นี่ครับ ใบสอยยังสีแหละครับ นี่ไหมครับ ใบสอยๆยังสีแหละครับ จอบมากินตั้งแต่ตอนไหนบุครับนี่ นี่ครับ ใบสอยแบบนี้แหละครับ แต่ก็ยังดีเนาะครับมื้อนี้ บ่เห็นบ่พอ เปิดเบิ่งก็บ่มีเนาะครับ หาเบิ่งอีกที่หนึ่งก่อนครับ แต่ว่ายอดเขาโป่งแล้วครับนี่ครับ ยอดผักเฮาโป่งอีกแล้วครับ เพราะว่าก้อนหนานี้เนาะครับเฮาก็ เก็บยอดเขาไป ผัดกินเรียบร้อยแล้ว บัดนี้เนาะครับเฮาก็สิได้มากินยอดเขาอีกครับนี่ครับ สองยอดสามยอดนะครับโป่งออกมา ทางนี้ก็เหมือนกันครับ ยอดโป่งใหม่ นี่ครับ ยอดโป่งใหม่ แมลง เบิ่งคักๆเบิ่งดีๆกันนะครับ ว่าสิมีบ่ เปิดเบิ่งดีๆกันนะมีบ่ บ่มีครับ มื้อนี้เงียบ แมลงตอมไฟก็บ่มี หรือว่าเขาหนาวอีหลีครับ ถ้าหนาวนี่ บ่พากันก้าวออกจากฮูบ่ครับแมลง ท่าทาง น่าจะหนาวเนาะครับ หนาวแล้ววันนี้ก็บ่กล้าออกมาแล้วครับมันนี้ อาจจะไม่มีอีหลีครับนี่ เริ่มปรุงยอดแล้วเนาะครับนี่ ทางนี้ก็ปรุงยอดแล้วครับนี่ สองสามยอดเนาะครับนี่ ขอขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผม ที่เขามารับชมนะครับมื้อนี้มาจอบเบิ้ง แมงตอมใบ ผักเฮ้า หากินใบผักเฮ้าว่ามื้อนี้ เบิ้งแล้วกะ บ่มีบ่เห็นเนาะครับมื้อนี้ นี่ครับ เบิ้งแล้วกะ ไม่มีไม่เจอนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆสุขุสุขคนด้วยครับที่เขามารับชมครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม เบิ่งว่า มีแมลงกินใบบ่เนาะครับ แต่มื้อนี้ผิดขาดครับบ่มีจักโตเลยครับหาจังใดก็บ่เห็น ขอบคุณครับ